Titania นะครับผมก็นี่เป็นตัวที่เข้ามาใน Fierce Enemy Assault นะครับผมตัวล่าสุดเลยเป็นตัวสาย Defense ที่สามารถยิงได้ไกลถึง ห้า ช่องนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวแรกเลย ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดตัวนี้กันโดยประการทั้งปวงนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs G Generation Eternal นั่นเองนะครับก็สำหรับตัว Fierce Enemy Assault รอบนี้ โอ้โหจู่ๆก็คือแบบว่าหลังจากตัวที่เป็น SD Gundam เสร็จแล้วใช่ไหม เขาก็เอาตัวอีกตัวหนึ่งเข้ามาตัวนี้เอ้ยค่อนข้างน่าสนใจมากทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นสาย Defense นะครับผมแล้วก็ยิงได้ไกลถึง ห้า ช่องด้วยก็คือเจ้า Titania นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะสำหรับเจ้าตัวนี้ แล้วก็แน่นอนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันก็ฝากกันด้วยนะสำหรับร้าน Elastic Shop นะครับ ร้าน Elastic Shop เป็นร้านที่รับเติม G Generation Eternal ในราคาที่ถูกกว่านะครับ แล้วก็ปลอดภัยไร้ refund แน่นอน ร้านมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็เติม G Generation มาตั้งแต่ตอนช่วงเกมเปิดแล้วนะครับ ก็นี่เป็นแพ็กเกจจากทางร้านที่เติมได้ถูกกว่าด้วยนะครับ ก็ฝากกันด้วยสำหรับร้าน Elastic Shop นะครับทุกคน ผมได้ใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะ ก็มีทั้งแฟนเพจแล้วก็ประสบการณ์การเติมกับทางร้านด้วยนะครับ ก็ฝากร้านกันด้วย เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ Titania กันนะครับ ผมก็เออเจ้าตัว Titania เนี่ยมันเอ่อตอนที่มันเข้ามาเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย ตอนแรกก็ไม่ตอนแรกไม่ไม่ไม่คิดว่า Fierce Enemy Assault จะเข้ามาเร็วขนาดนี้นะอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลพื้นฐานกันนะครับ แล้วก็ดูความเหมาะสมในการใช้งานด้วยทำไมตัวนี้มันถึงเป็นตัวที่แบบผมรู้สึกว่ามันเจ๋งนะ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเรายังไม่เคยมีสาย Defense ที่ยิงได้ไกลถึง ห้า ช่องเลยนะครับ โดยเฉพาะใน SSR นะอ่าผมก็ทำตัวนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูด่านของมันกันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลพื้นฐานของเจ้าตัว Titania กันก่อนด้วยนะครับ นี่นะ ทุกคนมาดูกันนะ แล้วก็ตัวเนี้ย เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าน่าจะมีผลสำคัญในการเล่นเจ้าตัว Master League ในซีซั่นต่อต่อไปด้วยนะ เพราะว่าเป็นตัวของ G Generation ด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราขออนุญาตอ่าฟิลเตอร์ตรงนี้ออกไปก่อนนะ ผมอยากจะดูตอนที่เป็นแบบว่านี่เลยนะครับ ที่แบบว่าเออเป็นรูปแบบของการอัปเกรดแบบเต็มพิกัดนี่ของซีรีส์ G Generation นะอันนี้นะครับ ก็นี่จะเข้ามาแล้วสำหรับ Titania นะครับนี่นะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูรายรายละเอียดของ Titania แบบเต็มๆกันเลยนะครับ อันนี้เป็นแบบถ้าเป็นเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่า Defense ก็สูงมากเลยนะฮะ เห็นไหม Defense จะอยู่ที่แบบว่า หมื่น กว่าเลยนะครับ หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง เลือดอยู่ที่แสนกว่าเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Titania ตัวนี้นะ ถ้าปลดล็อกนะครับอ่าแล้วก็นี่เดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันนะครับเนี่ยก็จะแบบมีทั้งอ่าถ้า Funnel เนี่ยยิงได้ถึง ห้า ช่องเลย แล้วก็เป็นการที่จะลดอ่าพลังโจมตีจาก Special Weapon ได้ด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ Special Weapon นี่ก็คือแบบอาวุธแบบพวกฟันนง funnel อะไรแบบนี้ก็แบบโอ้โหโดนหักหมดเลยนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าพวกท่าโจมตีแบบพิเศษของบางตัวด้วยนะครับ อันนี้เจ๋งมากเลยนะ คือแบบว่ามันมาช่วยกันได้แล้วมันก็ยังแบบช่วยยิงได้ถึง ห้า ช่องเนี่ย ไอ้เจ้าการยิง Special Weapon เนี่ยผมว่าใน Master League เนี่ยมีผลค่อนข้างเยอะเลยนะครับอ่ามี Beam Rifle ด้วยนะครับในการลดการโจมตี ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ก็จะเป็นท่าโจมตีระยะ สี่ ช่องนะ กลายเป็นว่าตัวนี้ถึงแม้จะเป็นสาย Defense ก็ตามใช่ไหม แต่ที่เด็ดของมันนะผมว่ามันเป็นตัวที่มันสามารถเล่นได้กับทั้งสาย Support คือนักบินนะเป็นสาย Support ก็ได้ หรือนักบินเป็นสาย Defense ก็เล่นได้ดีเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะสำหรับเจ้าตัวนี้มี tag อะไรบ้างนะครับ เป็น ยู ซี Series เป็น Mono Eye ด้วยนะครับผม Psycho Mill ด้วยนะครับผมเป็นแล้วก็เป็น New Time Machine ด้วย อันนี้หมายถึงว่าตัวนี้สามารถใช้งานกับยานของ Bright Noa ได้นะครับ ลาไคลัมนั่นเองนะครับเนี่ยแล้วก็เป็น G Generation Series นะ Unstoppable นะ อันนี้ก็จะเป็นคำใบ้ที่เขาให้มาแต่แรกแล้วจริงๆก็ประกาศกันแล้วนะครับสำหรับตัว ตัวที่เป็น Master League ในซีซั่นต่อไปก็จะเป็น ยู ซี Series กับ Master League กับตัวที่เป็น Unstoppable เนาะใน Master League ซีซั่นต่อไปนะครับ ตัวนี้อยู่ในซีรีส์ของ Zeta Gundam ด้วยเหรอ ให้ตายเถอะนะครับอ่าก็ตัวนี้ก็ถือถือว่าเด็ดพอสมควรนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในในฉากที่ใช้งานกันด้วยนะครับอ่าตัวนี้ผมว่าใช้ได้ค่อนข้างดีนะแล้วเพื่อนๆทุกคนก็ไม่อยากจะให้พลาดในการเก็บตัวนี้กันด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เพื่อนๆสามารถเก็บได้จาก stage ที่เป็น Fierce Enemy Assault ณปัจจุบันเลยนะครับ มีด่านที่เป็น Challenge อยู่ด้วยนะ ตอนนี้ผมก็เล่นด่าน Challenge ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้พวกเพชรพวกอะไรมาด้วยนะ เนี่ยฮะ ก็ในการในฉากการต่อสู้ก็เหมือนเดิมนะ Fierce Enemy Assault อ่าเราก็จะสำหรับอันนี้แบบว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งที่เพิ่งเข้ามาเล่นกันละกันนะครับ เราก็พยายามผ่านในแต่ละด่านนะ แล้วอุปกรณ์การอัปเกรดเจ้าตัว Titania เนี่ยนะฮะมันก็จะอยู่ในการผ่านด่านเหล่านี้นี่แหละนะครับ อุปกรณ์การอัปเกรดต่างๆนะครับ เนี่ยเราก็ต้องแบบว่าเก็บชิ้นส่วนอ่าอัปเกรดนะครับพวกตัวที่เอาไว้อัปเกรดเอาอาวุธของ Titania ก็จะอยู่ในการผ่านด่าน Fierce Enemy Assault เหล่านี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาเก็บชิ้นส่วนกันนะครับในการเล่นอันนี้นะในแต่ละวันแล้วก็อย่าลืมทำ quest และกด skip ในแต่ละวันด้วยนะครับเนี่ยเราก็จะมีโอกาสในการได้ Titania เพิ่มแล้วก็เนี่ยครับอุปกรณ์ในการอัปเกรดด้วยที่ผมได้มาหนึ่งตัวเลยเห็นไหม <laughs> แบบโอ้โชคดีจัดนะครับ แล้วแบบว่าถ้าเราเล่นไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะมาเล่นอ่าตัว challenge mode ได้ด้วยนะครับตัวตัว challenge mode ก็จะเป็นโหมดที่แบบว่ามีความยากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีตัวของรางวัลที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ยก็อันนี้ก็จะมีทั้งเพชรแล้วก็มีทั้งอุปกรณ์ที่เอาไว้ใส่ตัว ของ Titania ด้วยนะครับเนี่ยก็ระดับสูงสุดอยู่นี่เลยนะครับ ระดับเลเวลยี่สิบนะครับ แต่ว่าอยากให้เก็บอย่างน้อยก็คือเก็บพวกอุปกรณ์ที่แบบว่าเป็นพวกเกราะพวกอะไรอย่างนี้นะนะครับเนี่ยแล้วก็ unlock ด่านไปได้เรื่อยๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูการผ่านอ่าการเล่น Titania เลยนะครับผมในในระดับอ่า expert อย่างเงี้ยก็คือตัวตัวฉากเนี่ยมันก็จะแบบว่าเน้นอ่าเน้นเจาะที่ตัว อ่าที่ตัว ตัวไทตัว Titania ที่เป็นตัวหุ่นเป็นหลักเลยอะไรอย่างนี้นะนะครับ อ่าตัวฉากก็จะไม่ยากนะแต่ว่าผมก็จะ เอ่อเน้นการที่จะต้องมาจัดการกับเจ้าตัว ตัวหลักนะครับ นี่คือตัว Titania นะเห็นไหมว่ารอบๆของไท Titania เนี่ยนะ <laughs> คนขับเป็นฟาติมัสซีล็อกโก้ด้วย <laughs> ดูทีทุกคนอ่ะถามว่าอันนี้ยากมากไหมผมว่าไม่ผมว่าความยากอ่ะอาจจะไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเอ่อเจ้าตัว Titania เนี่ยพอมันเป็นบอสมันเป็นบอสในรูปแบบที่แบบว่ามันมันมันเป็นสาย defense ใช่ไหมพอมันเป็นสาย defense อย่างเงี้ย damage ที่มันทำได้กับ unit เรามันจะค่อนข้างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยแล้วเราจริงๆประเด็นสำคัญในการลุยตรงนี้ก็คือว่าเราก็เจาะเข้าไปนะ อ่าเราเน้นในการเจาะแบบเอาไอ้เจ้าตัวพวก defense ต่างๆรอบๆตัวเนี่ยออกไปให้หมดก่อนนะครับประมาณนั้นเลยนะผมอาจจะไม่ได้แบบว่าทำพวก unit ที่เป็นแบบ เอส เอส อาร์ หรือว่าเอาไว้ลุยแบบ เอ่อเท่าไหร่นะครับแบบว่า <laughs> เราเราก็แบบใช้ใช้ unit ที่แบบเราค่อยๆเก็บมาเรื่อยๆเนี่ยแหละนะของผมก็จะมีตัว ยู อาร์ ที่อ่าที่เยอะอ่าในระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยก็เราก็พยายามแบบฝ่าฟันนะอ่าฝ่าตัว defense เข้าไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะฮะตัว Titania ตรงกลางนี่เราแทบไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะเพราะแบบมันมันก็ยิงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ด้วยนะครับ อ่ะก็ ค่อยๆเจาะเจาะเข้ามานะฮะอ่าเรื่อยๆแล้วก็ เนี่ยครับก็แบบเอ้ยค่อยๆอ่าดึง เอ่อทำการจู่โจมแล้วก็ อ่าจัดการกับตัวที่อยู่ defense รอบๆ Titania แล้วก็เจาะเข้ามาทีเดียวอะไรแบบนี้นะครับนะก็จะช่วยเราได้นะครับ เนี่ยปึ๊บเนี่ยก็ จะมีตัวพวกนี้อยู่รอบๆนะเราก็จัดการกับตัวรอบๆก่อนอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยจัดการกับพวกตัวที่ช่วยป้องกันรอบๆให้เรียบร้อยซะก่อนเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ เราแทบไม่ต้องกลัวแบบ Titania มันยิงเจาะไอ้แบบมันยิงสวนเราอะไรแบบนี้ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันยิง support ได้สามครั้งแล้วก็มี buff defense สองอันตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนเหมือนกันผมนึกว่ามันจะหนาแบบ มันจะหนาแบบเราจัดการมันไม่ได้เลยอะไรแบบนี้แต่พอมามาเล่นจริงๆอ๋อมันก็พอได้นี่อ่ะก็แบบถ้าเกิดว่าทีมเราแน่นๆอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ จริงๆของผมก็ไม่ค่อยแน่นนะก็ auto ได้อะไรแบบนี้นะครับก็ทิ้งเอาไว้เลยนะฮะ ปึ๊บนี่เจาะเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เจ้าตัวนี้ก็นี่นะฮะ ปึ๊บจัดการตัวบล็อกรอบๆก่อนแล้วกันนะอันนี้ นี่ จัดการตัวการ์ดรอบๆก่อนอ่าถ้าโล่หมดอ่าก็โล่หมดแล้วสินะเราอะไรแบบนี้ก็ต่อได้เลยนะครับ นี่ก็ จัดการตัวโล่จะหมดแล้วนะครับใครมีตัว debuff ตัวอะไรก็นี่เอามายิงต่อกันได้เลยนะ เนี่ยพวก unit อันนี้เป็นระดับ expert ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เหนียวมากนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าเอ้ยเก็บได้อ่าเก็บได้ไม่เก็บได้แบบไม่ยากนักใน Fierce Enemy Assault แล้วก็เป็นตัว เอส เอส อาร์ ที่แบบว่าเราสามารถที่จะถือครองได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นสาย Defense ที่น่าสนใจมากเลยนะครับอย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะเอามาใช้กันใน Eternal Road ให้ดูด้วยนะครับ เนี่ยปึ๊บนี่ แล้วก็ยิงจัดโพเข้าไปเลยนะฮะ ปึ๊กแหม แล้วก็ค่อยๆเจาะเข้าไปเรื่อยๆนะนี่ฮะ เอาละเห็นไหม turn เอ่อ turn ที่หนึ่งอะไรเงี้ยเราก็เน้นในการแบบจัดการกับพวกตัว defense รอบๆไปก่อนอะไรแบบนี้นะ นี่ครับก็ เอา beam magnum ยิงสวนเข้าไปอ่าตัวกันเยอะเหลือเกินนะ เอาอาร์โมโลยิงเจาะโป๊กเข้าไปก่อนฮะพุชอ่าโอเค แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Challenge Mode อันนี้เราก็อาจจะ auto ได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับต้องแบบค่อยๆเล่นนะฮะ เนี่ยก็จะมีสองทีมใช่ไหมอ่าก็แต่ละทีมก็ช่วยๆกันนะ เนี่ยครับค่อยๆแบบเอ้ยเจาะเข้าไปอ่ะเจาะตัว defense มันจะใช้เวลาตอนที่แบบเราเราเจาะพวกตัว defense นะฮะ มันใช้การเจาะค่อนข้างเยอะนะ เนี่ยครับปุ๊บอ่าแตกไปต่อนะใกล้จะหมดแล้วนะครับตัว defense พอตัว defense หมดปุ๊บ turn หน้าก็สบายแล้วแหละนะครับ ก็ พอเราผ่านแบบสามดาวได้อ่าเราก็จะกด skip ด่านนี้ได้ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคไปต่อซิ Titania นี่เห็นไหมว่าแต่ว่าของมันของของฝั่งเจ้าตัวบอสซิล็อกโก้เนี่ยคือแบบว่ามันก็จะเขาเขาก็จะแบบขายของด้วยการที่ทำให้มันยิงไกลสักนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าถ้าเราจัดการกับเป้าหมายได้เราก็จะไม่โดนตรงนี้แล้วนะฮะ ตัวบล็อกตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ turn หน้าก็จะเป็น turn ของเราละดีว่าตัวนี้มันยิงแบบไม่ได้นะถ้ามันยิงแบบนี้เราอาจจะปวดหัวไปอีกแบบหนึ่งนะ อ่าเห็นไหมฮะจะจะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ฮะจะยิงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ที่เหลือเราก็ตามลำดับละนะครับ auto ได้เลยอะไรแบบนี้นะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเป็นไหมในของของผมแบบเวลาจัดทีมอัตโนมัติใช่ไหมมันชอบเอาซีล็อกโก้มาให้มาขับ จี พี ศูนย์สอง ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะ หรือว่ามันจัดตาม tag อะไรประมาณนี้ต้องมานั่งสลับทุกครั้งนะครับ อ่าโอเคมาปึ๊บ เนี่ยยังเอามูชากันดั้มเลเวลร้อยมาเล่นๆกันอยู่เลยนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นเป็นเลเวลหนึ่งร้อยนะอันนี้แบบผมแบบลองปั้นแล้วก็เอามาลองทำวิดีโอดูนะฮะ นี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแหม เสร็จแล้วละตอนนี้รอบตัวไม่มี อ่าไม่มีเจ้าตัวคอยป้องกันให้แล้วนะเห็นไหม damage ไม่แรงนะฮะอันนี้ damage ไม่ไม่แรงเท่าไหร่ สู้ได้ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ นี่จับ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 เนี่ยถอยไปยิงป้งอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูการใช้ใน Eternal Road กันนะฮะ Eternal Road ก็เป็น คอนเทนต์สำคัญนะฮะผมว่าตัวนี้ผู้เล่นใหม่นี่ได้ไปนี่ดีเลยนะ มันเป็นตัวที่แบบว่ามันเอาไปเล่นใน เอ่อ ในหลายๆฉากโดยเฉพาะ Eternal Road ที่ต้องผ่านอย่างเงี้ยมันเล่นได้กับตัวที่เป็นทั้งตัวยิง support ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเอ่อตัวที่ เรา เอ่อจะใช้เป็นตัวป้องกันก็ได้นะครับดีทั้งคู่เลยนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะ นี่ฮะ เป็น unstoppable ด้วยอ่าได้วัตถุดิบในการอัปเกรดมาด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันการใช้ตัวตัวนี้ใน Eternal Road เป็นยังไงนะอ่าอย่างเช่น อันนี้คือตัวที่ผมปั้นมาแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ปลดร้อยตัวตัวตัวนี้นะครับ ขอขอดูในขอแอบเอามาดูใน Master League ก่อนว่าแบบว่ามันเออว่าแบบมันน่าจะเอามาเล่นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ผมว่ามันน่าจะได้นะดู stat มันค่อนข้างดีนะครับ เอ่อไหนซี่เราแอบดูนะ นี่ครับผมทำเป็นเก้าสิบไปแล้วนะ ปึ๊บนี่นะฮะเรียบร้อยมาแล้วนะนี่ พระเอกของเราในวันนี้นะครับ ที่เราจะเอามาใช้งานกันนี่แล้วก็พอเราผ่าน เจ้าตัว ตัวที่เป็น Challenge Mode นะครับ เราจะได้เจ้าเกาะนี่มาได้เห็นไหมเพิ่ม Max เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็เพิ่ม Max เอช พี สองเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่อันนี้อันนี้ต้องใส่กับไซไซโคโล เออแต่ชิ้นนี้มันใช้ได้นะครับมันใส่มันใส่ร่วมร่วมร่วมกันได้ ตัวนี้ก็จะเป็นสาย defense ที่ดีนะนะครับเนี่ยความสามารถพิเศษก็เพิ่ม defense ได้ด้วยนะครับอ่าถ้าเกิดว่าไวเกอร์เป็น max เป็นเป็น max นะครับผมก็ใส่กับพวกตัวที่มีแบบ skill เพิ่ม เอ็ม พี นะจะเพิ่ม Attack เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Defense เจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วย แล้วก็มีแบบความสามารถในการลดอ่าการโจมตีจากอาวุธ weapon อ่าอาวุธที่เป็น Special Weapon ด้วยนะครับก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะอยู่นะใช้ได้นะครับอ่าแล้วก็เนี่ยอย่างที่ย้ำไปแล้วนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบว่ามันเห็นไหม tag มันคือเซตากันดั้มใช่ไหมอ่าเป็นแบบเป็นเซตากันดั้มทั้งคู่เลยนะครับ เนี่ยเราก็แบบเอาไปเล่นในพวกด่านที่เป็น Eternal Road อย่างเงี้ยนะครับ ก็ค่อนข้างจะใช้งานได้ดีนะนี่ ถามว่า damage แย่ไหม damage ก็พอได้นะครับเอาไปทำ damage พอได้เลยนะ เนี่ยเราเอาไปเล่นกับพวกแบบ ยู ซี อย่างเงี้ยก็ได้นะเนี่ยก็เอาใส่ในทีมอ่า support ด้านล่างนะเราเดี๋ยวเราจะมาลอง test กันกับว่าถ้าเราเอานักบินที่เป็นสาย defense มาขับอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็แบบเอ้ยมันก็ยังใช้งานได้ด้วยนะครับ ผมจะเอาพวก defense ที่เป็นสองโล่มาใส่แล้วกันนะนะอย่างเช่นแบบเนี่ยนะครับ เจ้าตัว อ่า อี โอ Framing อี โอ Framing นะครับ อันนี้ก็จะแบบไปช่วยป้องกันได้ใช่ไหมแล้วก็แบบลดการโจมตีที่เป็น Special Weapon ได้นะ การลดการโจมตี Special Weapon ก็จะมีอยู่หลายแบบนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 ชิน ชินใจเย็นล่มๆไว้ก่อนอ่า Special Weapon ก็อย่างเช่นอันนี้เนาะ อ่านี่นะครับเห็นไหม Awaken อ่าอันนี้ก็จะเป็น Special เห็นไหมเห็นไหมฮะเพื่อนๆเห็นวงกลมตรงนี้ไหมอ่า Special ตรงนี้อันนี้อันนี้เป็นอาวุธแบบแบบ Special Weapon นะครับ อ่าก็นี่แหละก็สามารถแบบเอ้ยป้องกันพวก funnel ได้นะของอันนี้ล่ะ ของตัว ไซโคกันดั้มนี่น่าจะเป็นแบบเฉพาะ beam เนาะอ่าจะเป็นแบบเฉพาะ beam เท่านั้นเลยอะไรแบบนี้นะฮะตัวนี้ก็แบบว่าช่วยแบบไอ้ป้องกันอ่า เน้นการแบบว่าอ่าตัด ตัวนู้นตัวนี้ได้นะ อันนี้แบบว่าพออัพเลเวลเก้าสิบแล้วเราเราเราจะเป็นยังไงแต่เรามาดูกันนะครับ อี โอ Framing มี skill อะไรบ้างเนี่ยโอ้มีแต่แบบ skill เดินๆเท่านั้นเลยนะฮะยิงห้าช่องนะอ่าไซโคกันดั้มยิงไม่ถึงนะครับ แต่อันนี้คือถ้าเราลด Special Weapon มันจะไม่ค่อยเห็นผลอะไรนะ เพราะว่า เพราะว่าเอ่อเจ้าตัวไซโคกันดั้มมันจะยิงด้วย beam เท่านั้นนะอันนี้เป็นการตัด Attack นะ นี่นะครับ อ่าก็อันนี้คือแบบยิงออกนอกระยะ damage เป็นยังไง damage ประมาณ สามพัน ก็ damage ก็ถือว่าไม่ได้เยอะ <laughs> มันมันเป็นสาย defense นะเพื่อน นี่นะครับปุ๊บปล่อย funnel ไปนะครับเหมือนเข็มฉีดยาเลยนะนี่ ปล่อยเข็มฉีดยาไปยิงปาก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 นี่นะฮะเนี่ยก็อันนี้ก็จะติดเห็นไหมฮะมันจะมีแบบว่าลดการโจมตีอ่ะที่เป็นแบบตัว Special Weapon นะอืมเราก็จะเห็นนี้นะครับ อ่าโดนอันนี้เข้าไปใช่ไหมแต่เราจะเห็นได้ว่า status ของการโจมตีของอาวุธต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้โดนโดนลดลงนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นรูปแบบของการตี Special Weapon นะครับ อ่าแต่ว่าก็ทำ damage ได้นะประมาณนี้ก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับไซโคกันดั้มเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันจะเหมาะกับการยิงตัวข้างบนมากกว่านะประมาณนั้นเลย นี่ปึ๊บ <coughs> เดี๋ยวเรามา ลองดู ในแบบที่เป็น support กันบ้างนะครับนี่แบบที่เป็น support ก็ตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันทีเดียวเลยนะครับ ชึบนี่ ถ้าเรามาเปลี่ยนเป็นตัว support เนี่ยนะ มันจะเป็นยังไงนะครับ เอาตัวที่แบบยิง support ได้สองทีเนาะตัวที่ยิง support ได้สองทีสำหรับตัวนี้ตอนนี้น่าจะมีแค่ ยู อาร์ เท่านั้นนะตัวที่เป็นเอ่อ ตัวที่เป็น เอส เอส อาร์ น่าจะยังไม่มีนะฮะมันต้องเป็นแบบตัวนักบิน ยู ซี ด้วยเนาะที่แบบว่ายิง support ได้สองทีซึ่งแบบ ตอนนี้ก็ยังหายากอยู่ อ่าก็เดี๋ยวเราลองกับตัวที่เป็นอ่า ยู อาร์ ก็ได้นะครับอย่างเช่นอย่างเช่นอาซึนะอะไรแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวเรามา test กันดูตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าเอาไว้ยิงผมว่าน่าจะเหมาะกับตัวนี้ด้วยแหละตัวที่แบบว่ามีความสามารถในการแบบเพิ่มช่องยิงอะไรอย่างนี้นะอืมด้วยอีกแบบหนึ่งนะครับ ชึบ นะนี่ก็ถ้าเป็นอาซึนะแบบนี้มันก็จะไม่มีเพิ่มช่องยิงเนาะอ่าแต่ว่ามันจะสามารถเพิ่ม Vigor ให้เป็น max ได้นะครับ ชึบชึบนี่ เดี๋ยวเราลองมายิงแบบในรูปแบบที่เป็นอันนี้กันดูบ้างนะฮะ อืมเรามีตัวที่แบบว่าไปตัด attack เขาก่อนไหมเนี่ย อันนี้เป็นการ์ดนะมีแต่ลด mobility อะสิเราอะเนี่ยใช่ไหม <laughs> เรามีแต่เราลด mobility นะ เนี่ยถ้าเราลองลองยิงอันนี้มาดูนะครับยิงเป็นแบบว่าอ่า โอ้แต่ว่าโดนไซโคกันดั้มยิงทีนี้ตายเลยนะเนี่ยตายแบบสิ้นเลยนะฮะ ชึบอ่ายิงดูปุ๊บอันนี้นะครับก็จะลด attack ได้นะเห็นไหมโดน debuff แล้วก็ยิงสวนกลับมาก็แทบตาย <laughs> แทบตายเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้แบบว่าแบบเอ้ยแบบยิง support เพื่อตัดอ่าตัด attack ได้นะนะครับประมาณนั้นเลยนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่อาวุธกันบ้างนะครับนี่เห็นไหมว่า เอ่ออันนั้นอันนี้จะลดเอ่อ attack ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ เนี่ย attack มันเดิมมันเป็นเท่าไหร่นะหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งบวกเก้าร้อยสิบหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะนายโดน attack down ไปแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย เนี่ยโดนเรียบร้อยแล้วลด attack ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว นี่น่าจะลดแล้วนะ แต่ยังเห็นเป็นบวกอยู่ใช่ไหมเออ ครับก็ถือว่าเบาถือว่าเบาลงอ่าเบาเบาลงนะครับ แต่อันนี้ก็เบาแล้วใช่ไหม นี่คือนายเบาแล้วเหรอ โอ้โหไส้แตกเลย นี่เบาแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ยังแรงอยู่เลยนะเนี่ย อ่าแต่นั่นแหละครับก็อันนี้ก็แบบว่ายิง support ได้อะถ้าเกิดว่าเราเราจะเอานี่มายิง support ใช่ไหมอ่าใช้นักบินนะครับมีตัวไหนมีสวงสเวอะไรหลบพลิ้วๆไหมอ่ามาดูซิ ชึบ Energy ห้า เนี่ยอันนี้ยิงไกลนะฮะ L L P O ปุรุมายิงตามอีกทีหนึ่ง ระยะไกล เรามีรีวิวของตัวนี้กันอยู่ด้วยนะครับสำหรับไอ้เจ้าตัว เอ่อคิวเบเล่นะครับ นี่ยิงตามเปี้ยงเข้าไปลด Special Weapon ก็จะเป็นแบบว่าตัว support ที่เอาไว้ตัดใช่ไหมฮะ ตัดพวกการโจมตีในรูปแบบต่างๆได้ด้วยนะครับ เนี่ยก็สามารถแบบเอ้ยบุกเข้าไปทำนู้นทำนี้ได้สาย support ก็ถือว่าตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ชุบ มีหลบวืดว่าว เราก็นี่ไม่เราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ นี่ ก็อันนี้ก็แบบว่าใส่ debuff รัวๆล้วนๆเลยนะฮะ อ่าก็นี่แหละอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆแบบเก็บกันนะครับมันใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยแหละสำหรับไอ้เจ้าตัว เอ่อ Titania นะครับเป็นสายป้องกันที่เกมแจกให้ฟรีและเป็น เอส เอส อาร์ ที่ควรค่ากับ ไอ ดี เรามากๆเลยนะครับก็อ่าก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาของ G Generation Eternal นะครับแล้วก็แน่นอนเลยนะฮะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ Titania กับนักบินคนไหนอ่ามีรูปแบบยังไงเล่าให้ผมฟังด้วยใส่ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับใครฟังถึงตรงนี้กดหนึ่งให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง two noobs ไว้นะเดี๋ยวเราก็จะเอาอัปเดตของตัว G Generation Eternal เข้ามาครับเดี๋ยวใกล้จะมีอัปเดตของตู้ใหม่เข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วรอบหน้าน่าจะเป็นรอบของเจ้าตัว Blood Orphan นะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้านะครับตอนนี้อย่าลืมล่า Titania กันทุกคนนะเอาเอาติด ไอ ดี ไว้อุ่นใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย